สำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมราคารับซื้อเศษกระดาษเนี่ยมีการปรับขึ้นเยอะนะครับผม สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเริ่มต้นที่กระดาษแข็งก่อนเลยนะครับกระดาษแข็งกล่องลังน้ำตาลแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับราคารับซื้อนะครับปรับขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละห้าบาทเจ็ดสิบนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นกระดาษสีๆเป็นกระดาษปกแบบนี้นะครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทเจ็ดสิบนะครับผมและสุดท้ายนะครับผมพวกกระดาษขาวดำแบบนี้นะครับกระดาษขาวดำ เอ สี่ สีขาวแบบนี้หรือเป็นกระดาษสมุดสีขาวนะครับวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะครับผมและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับผมและสำหรับลูกค้าของเราที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมแล้วขั้นตอนก็ง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับผมหรือปกติแล้วเนี่ยผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ